สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน NBA Final ปี 2013 และนี่เป็นการพบกันของ 2 สุดยอดทีมไมอามี่ฮีทพบกับซันเดนสเปอร์อันนี้ผมไม่ได้เหยียดหรืออะไรนะ แต่ว่าในปีนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายแล้วก็ได้ที่สเปอร์ได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เพราะว่าตัวผู้เล่นหลักของพวกเขาอย่างทิมดันแคนก็อายุ 36 ปีแล้ว มานูจิโนบิลี่ก็ 35 ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่อันตรายมากๆ ที่จะเจอกับ Midlife Crisis หรือว่าวิกฤตวัยกลางคน เอาไอสัตว์ไม่ใช่เรื่องเล่นบาสเหรอ ไม่ไม่ไม่อายุเท่านี้เนี่ยบอกเลยว่าตื่นมาตอนเช้าเนี่ยค้นหาความหมายของชีวิตแล้วก็อยู่ดีก็หงุดหงิดง่ายๆใส่คนรอบข้างด้วย เกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับบอลอยู่ในมือของทีมดันแคนแล้วเขาจะจ่ายเข้าไปวงในแต่ว่าโดนสกัดเอาไว้ครับไมอามี่ฮีทสวนกลับอย่างรวดเร็วเลยครับนี่เป็นกลยุทธ์ในการเล่นของพวกเขาที่ถนัดมากที่สุดเลยก็ว่าได้ ถูกต้องแล้วล่ะต้องเล่นเร็วนี่แหละดีที่สุด แต่ที่พวกเราเล่นเกมเร็วน่ะไม่ใช่เพราะว่าพวกเราถนัดวิธีการนี้หรอกนะ แต่มันเป็นวิธีเดียวที่ดีที่สุดที่สามารถตอบโต้ทีมสเปอร์ได้ยังไงล่ะ เพราะทีมสเปอร์คือทีมที่เด่นในเรื่องของการถ่ายบอล ซึ่งถ้าหากว่าพวกเราสามารถจำกัดการเล่นครึ่งสนามหรือว่าการ set play ให้น้อยลง พวกเราก็จะได้เปรียบอย่างแน่นอน เฮ้ย วางแผนกันมาจริงๆนะเด็กสมัยนี้น่ะสงสัยต้องใช้ของดีตั้งแต่ต้นเกมซะแล้วสิ โทนี่ปาร์เกอร์ลากเข้าไปตรงกลางหยอด2คะแนนลงไปบอลในมือของปาร์เกอร์จ่ายให้กับสปิเตอร์แล้ววาง assist ไปครับ มาที่ปาร์เกอร์อีกแล้วเล่นคู่กับทีมดันแคนแล้วให้จังหวะนี้หยอดง่ายๆครับ ในจังหวะนี้โทนี่ปาร์เกอร์คนเดียวเลยครับซันสเปอร์ขึ้นนำ9-2 คะแนน จนไมอามี่ฮีทต้องขอเวลานอกเลยทีเดียว ฉันรู้ดีอีริกว่านายน่ะทำการบ้านมาดีขนาดไหนนายคือโค้ชที่มักจะดูการเล่นของผู้เล่นแล้วก็สถิติทุกอย่างอย่างละเอียด นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเจ้านั่นถึงได้เชื่อใจให้นายขึ้นมาเป็น head coach ของทีมไมอามี่ฮีทแต่ว่าในปีนี้ถึงแม้ว่าโทนี่ปาร์เกอร์จะมีผลงานที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเขาจะสามารถดีได้มากกว่านี้อีก เพราะฉันขอเขาเอาไว้ว่าให้เก็บความสามารถที่แท้จริงเอาไว้ในรอบชิงยังไงล่ะ 27% เปิดตัวได้อย่างคาดไม่ถึงเลยนะครับสำหรับทีมสเปอร์เนี่ย ก่อนหน้านี้ผมก็เห็นแล้วล่ะว่าโทนี่ปาร์เกอร์เล่นได้ดีขนาดไหนในช่วงฤดูกาลปกติ เพราะว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่เขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มแล้วก็ความแม่นยำสูงที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา 12 ฤดูกาลเลย แต่ว่าในรอบ final เนี่ยเขากลายเป็นหนึ่งคนที่เหนือขั้นขึ้นไปอีก เห็นแล้วก็นึกถึงตอนที่โกคูถอดชุดถ่วงน้ำหนักเลยล่ะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็สเปอร์จะต้องชนะขาดได้อย่างแน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนทำไมแต้มมาเสมอกันล่ะ บอลอยู่ในมือของเลบรอนข้ามวางเรียบร้อยครับไมอามี่ฮีทขึ้นนำไปแล้ว 13-11 ดูเหมือนว่าถ้าทางฝั่งสเปอร์มีโทนี่ปาร์เกอร์ ทางด้านของไมอามี่ฮีทก็มีเลบรอนเจมส์เหมือนกันครับที่รันแต้มให้กับทีมณตอนนี้ไมอามี่ฮีทตามหลังอยู่ 3 คะแนนครับ แต่ว่าโอ้โหยิงไกลครับเลบรอนเจมส์พาตีเสมอจนได้ ผมรู้ทันหรอกนะโค้ชป๊อปผมยังจำได้ในปี 2007 ที่เราเคยเข้าชิงกับทีมสเปอร์โค้ชป๊อปก็ใช้วิธีแบบนี้นี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะมาเร่งเครื่องทีหลังแล้วก็ไม่ทันแน่นอนต้องเร่งเครื่องตั้งแต่ต้นเกมเลยอาเลนจ่ายบอลให้กับเจนส์ที่นั่นแค้นขวางไว้อยู่แล้วก็ได้ฟาวล์ครับ แล้วบอลเจมส์ได้ชู้ตลูกโทษ1ลูกคล้ายๆลูกอมสปอนเซอร์หน่อยครับ ผมพากบาสนี่เจ็บคอเหลือเกิน สมแล้วล่ะที่เป็นเลบรอนเจมส์สามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วมาก การเร่งเครื่องของเขาแบบนี้ช่วยทำให้ดึงโมเมนตัมของเกมให้กลับมาที่ไมอามี่ฮีทได้อย่างง่ายดายแต่ว่าการเร่งเครื่องเร็วขนาดนี้มันก็มีข้อเสียอยู่ เพราะโดยปกติแล้วเลบรอนเจมส์เป็นผู้เล่นที่ออราวสามารถทำได้ทุกอย่าง ซึ่งถ้าหากว่าเขาเลือกที่จะทำแต้มเองตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้แล้วล่ะก็ มันก็จะทำให้เพื่อนร่วมทีมไม่ได้สัมผัสบอลจนขาดความมั่นใจ แล้วก็วน loop อีดอกเดิมก็คือตัวเองนั้นต้องแบกทีมคนอื่นทำอะไรไม่ได้ 12 วินาทีสุดท้ายเลบรอนเจมส์ bullet pass ให้ดเวนเวดแล้วขังตัวกลางอากาศเฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมกันสิ ในทีมไมอามี่ฮีทเนี่ยยังมีฉันอยู่ด้วยนะ
Wade gets inside. Pretty adjustment.
เหลือเวลาอยู่ประมาณ 7 วินาทีครับ โทนี่ปาร์เกอร์พยายามใช้ความเร็วของตัวเองข้ามเข้าหาห่วง 4.5 วิอย่างนั้นเหรอ ยังมีเวลามากพอ ฉันยังไปได้ทันนะอู้ตายคุณพี่ปาร์เกอร์ครับ ผมเองก็ไม่อยากเสียมารยาทหรอกนะ แต่ว่าฉันไม่ให้แกผ่านไปหรอก งั้นเหรอ ถ้านายคิดว่านายเร็วพอจะหยุดฉันได้ก็ลองเข้ามาดูซิปาร์เกอร์ drive แล้วเดวินเวดเข้ามาซ้อนครับ ก็บอกแล้วไงว่าทีมนี้มีฉันอยู่ด้วยนะ ไอ้บ้าเลบรอนเอ้ย มันไม่ได้กะจะบล็อกเรานี่นะ แต่มันบังทางวิ่งของเราให้ไปเจอเพื่อนมาตั้งหากปาร์เกอร์ไหลเข้าหาห่วงโดนซ้อนสองคนแล้วบอลออกครับ ผมก็บอกแล้วไง ว่าผมจะไม่มีทางปล่อยให้ได้ทำแต้มเป็นนั้นเด็ดขาดนะ เหลือเวลาอยู่ 0.8 วินาที น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะครับ จบครึ่งแรกน่าจะเท่านี้ แต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิทีมนั้นแค่ยังชู้ตทันหรอครับเนี่ย ไม่มีทางหรอกต่อให้ชู้ตทันก็ยิงไม่ลงหรอกสถานการณ์กดดันแบบเนี้ย พวกแกเนี่ยมันไม่รู้อะไรเลยจริง ๆ สินะ ว่าความกดดันน่ะ มันทำอะไรทีมนั้นแคนไม่ได้หรอก อุเบกขา mentality ดันแคนชูตลงด้วยครับ โอ้โหท่านผู้ชม ไม่มีอย่างนี้สเปอร์ไม่หลุดครับ จบครึ่งแรก 52-49 จะบ้าเหรอ เมื่อกี้มันอะไรกันน่ะ แค่ 0.8 วินาที กับความกดดันระดับ NBA Final ผู้ชายคนนั้นจะนิ่งเกินไปแล้ว ไม่มีหัวใจหรือยังไง โอ้ยคนตัดต่อก็ซูมหน้ากูจังเห็นรอยเหี่ยวหมด เอาเป็นว่าฉันจะบอกให้เอาบุญก็แล้วกันนะ มนุษย์เราน่ะมีข้อบกพร่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของอารมณ์นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นรักโลภโกรธหลง แต่ว่าอุเบกขาน่ะเป็นสภาวะที่ไม่ตกไปอยู่ในอำนาจของอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์รักหรือว่าชังด้วยจิตใจที่มีสติมั่นคงและเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาอย่างสม่ำเสมอ หรืออีกในความหมายหนึ่งก็คือ สภาวะจิตใจที่ตื่นรู้ด้านอารมณ์ต่างๆ ซึ่งในศาสนาคริสต์มีเพียงแค่ผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถเข้าสู่สภาวะนี้ได้นั่นก็คือพระเจ้านั่นเอง แต่ถ้าว่าในทางพุทธศาสนานั้นได้มีการกล่าวไว้ว่ามนุษย์ทุกคนสามารถฝึกจิตใจของตัวเองให้เข้าสู่สภาวะอุเบกขาได้ด้วยการเจริญสติปัญญาหรือการฝึกสมาธินั่นเอง ซึ่งสำหรับทิมดันแคนแล้ว การฝึกสมาธิของเขาก็คือ การฝึกซ้อมตามพื้นฐานทุกวัน ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น ตัดสินใจตามพื้นฐานการเล่นบาสเกตบอลอย่างครบถ้วน ลูกไหนที่ทำแต้มได้ก็จะทำต่อไป ไม่เอาความเบื่อหน่ายไปตัดสิน หรือแม้แต่จังหวะไหนที่เล่นไม่ได้ก็จะหลีกเลี่ยงทันที ไม่เอาความโกรธส่วนตัวที่ตัวเองทำไม่ได้นั้นเข้ามาฝืนในการเล่น ซึ่งโดยปกติแล้วการปล่อยบอลของมนุษย์นั้นจะอยู่ประมาณ 0.3 ถึง 0.5 วินาที ดังนั้นถ้าหากว่าเหลือเวลาอยู่ 0.8 วินาที ตาม textbook basketball แล้วมันบอกว่ายังสามารถชูตทัน เพราะอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นการชูตก่อนหมดเวลาของ NBA Final หรือจะเป็นการชู้ตก่อนหมดเวลาในการแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนบ้านหนองแอก ทีมดันแคนก็สามารถตัดสินใจชู้ตโดยปราศจากความกลัวได้ทันที เชีย นี่กูกำลังดูบาสอยู่ใช่ไหมเนี่ย เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังครับดูเหมือนว่าทีมดันแคนยังสามารถทำแต้มได้อย่างต่อเนื่อง พลังอุเบกขา mentality เนี่ยมันแข็งแกร่งจริง ๆ มาดูที่ฝั่งเลบรอนครับดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะเริ่มทำแต้มลำบากขึ้นนะครับ เมื่อต้องเจอกับคาวายอุ้ยไอเด็กนี่ตั้งแต่เริ่มเกมแล้วนะ พูดด้วยก็ไม่คุยด้วยแกเป็นใบ้หรือไงเลบรอนลากเข้าไปวงในแล้วถ่ายบอลให้กับแอนเดอร์สันแต่ทำบอลหลุดมือครับโอ้โหน่าเสียดายมากครับเป็นอย่างที่โค้ชป๊อปบอกเลยจริง ๆ นั่นไง ในที่สุดมันก็มาแล้ว ความผิดพลาดของเพื่อนร่วมทีมของเลบรอนเจมส์ที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้จับบอลนี่แหละอีริกราคาที่นายต้องจ่ายเมื่อต้องให้เลบรอนเจมส์ทำแต้มคนเดียว ตอนนี้ดูเหมือนว่าไมอามี่ฮีทจะเริ่มเปลี่ยนแกนหลักในการทำแต้มเป็นเดเวนเวดนะครับทำให้พวกเขายังคงรักษาการขึ้นนำอยู่ได้ จบ quarter ที่3ไมอามี่ฮีทยังนำอยู่ถึง 3 คะแนน <laughs> ห่างกันแค่ 3 คะแนนอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นคงถึงเวลาแล้วสินะ ที่เราจะใช้ไอ้นั่น เข้าสู่ช่วงสำคัญที่สุดของเกมแล้วครับบอลอยู่ในมือของโทนี่ปา
With a spin move. Oh, what a pretty play from Tony Parker.
เฮ้ย เมื่อกี้มันอะไรกันวะเนี่ยทำไมอยู่ดีก็เหมือนกับวาร์ปไปเลยอะ <laughs> ไอ้พวกเด็กน้อยยังไม่รู้เรื่องอะไรสินะ งั้นปาร์เกอร์จัดให้มันอีกดอกหนึ่งสิเหลือเวลาอยู่ 30 วินาทีสุดท้ายครับ สเปอร์นำอยู่ 2 คะแนน โทนี่ปาร์เกอร์ลากบอลเข้าไปโดนรุม 3 คนโดย big three ของไมอามี่ฮีทแล้วก็ เฮ้ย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  เอาจริงเหรอว่าคนเขียนบทถึงปาร์เกอร์มันจะเก่งขนาดไหน แต่มันก็ไม่ควรหยุดเวลาได้หรือเปล่าวะ
Still dribbling. Parker with two to shoot. Just gets it off in time, and he banks it in. What a shot from Parker.
เชียนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโกงกูกัน แล้วก็เป็นซานโตนิโอสเปอร์ครับที่สามารถเก็บชัยชนะในเกมแรกไปได้ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ติดตามชมในคลิปหน้าครับ